ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นได้มีโอกาสออกมานานะครับ ในช่วงบ่ายๆ นะครับ ก็เลยถือโอกาสมานั่งวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์สูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะครับ ซึ่งก็ช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนาะ หลังจากที่อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ผ่านไปเนาะ ฝนก็เริ่มตกบ้างแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็คลายร้อนไปบ้างแล้วเนาะ หลังจากที่ร้อนมา 2-3 เดือนนะครับ น่าจะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะครับ ซึ่งก็การวิเคราะห์นะครับ หวยในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะเอาสูตรที่เคยทำมานานแล้วเนาะ หลังจากที่งวด 2-3 งวดที่ผ่านมาเนาะ กลุ่มตัวเลขที่ลุงให้ไปก็เข้าแต่เลขเด่นเนาะ ส่วนชุด 2 ตัวที่วางก็หลุดไปเนาะ ก็เลยเอาสูตรที่เคยทำมานานแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ได้ทำ เอากลับมาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนลักษณะของสูตรหรือว่ารูปแบบการวางตัวเลขจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 67 เนาะ การวิเคราะห์หวยในวันนี้เนาะ พี่น้อง FC อาจจะคุ้นๆ เนาะ คุ้นๆ ตารางในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งลุงเคยเอาตารางนี้มาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ นานแล้วนะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนใช้วิธีการเอากลุ่มตัวเลข รางวัลที่ 1แล้วก็เลขหน้าเลขท้าย3ตัวมาวิเคราะห์เนาะ ก็เลยไม่ได้เอาสูตรนี้มานานแล้วนะครับหลังจากที่ หลุดไปหลายงวดเนาะ ลุงก็เลยลองเอาสูตรนี้กลับมา วิเคราะห์ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อันดับแรกเนาะก็เอาตัวเลขมาวางใน ตารางนี้ก่อนเนาะ ก็คือ ผลหวยเนาะผลหวยงวด ที่ผ่านมานะครับก็คืองวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ รางวัลที่1ก็คือ980เนาะ980116นะครับ116เนาะ เลขท้าย3ตัวก็คือ17เลขท้าย2ตัวคือ17เนาะ นะครับ การหา ตัวเลขในตารางนี้นะครับก็จะเอา เลขท้าย3ตัวเนาะ มาลงใน ด้านหน้านี้ก่อนนะครับก็คือ116เนาะ116นะครับ ทีนี้ก็ เอาตัวเลขในตารางนะครับมา ลงในเอาตัวเลขมาลงในตารางก่อนเนาะ ตรงกลางนะครับ ก็จะนับข้ามมา1ตัวเนาะ1มีแล้วนะครับ1มีแล้ว2ข้าม เขียน3เนาะ4ข้ามไปเป็น5 5ข้าม6ข้ามไปเป็น7นะครับ ส่วน ตารางนี้เนาะ นับมาก่อน1 1แล้วก็2นะครับ ตัวนี้6 6แล้วก็7แล้วค่อยวางข้ามนะครับตัวนี้2 2แล้ว3ข้ามไปเอา4มาลงเนาะ4นะครับแล้วก็5ข้ามไปเป็น6เนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ7 8ข้ามไป เอา9มา ได้9แล้ว0ข้ามไป เอา1มาเนาะก็จะได้ตัวเลขในตารางประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลขที่ไม่มี นะครับ0นะครับ0ไม่มีเนาะ0ไม่มีเนาะ1 1 2 3 4 5 6 7 8เนาะ0กับ8ไม่มีนะครับ นี่ก็คือกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับ ทีนี้ก็ สูตร การหา จากรางวัลที่ 1 แล้วก็กลุ่มตัวเลขเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวก็ไม่ได้ทิ้งนะ ลุงก็จะเอามาคือวิเคราะห์ด้านล่างนี้ด้วยเนาะ เลขหน้าเนาะ ครั้งที่ 1 เนาะ เลขหน้าครั้งที่ 1 ก็คือ 104 เนาะ ครั้งที่ 2 ก็คือ 763 เนาะ ส่วนท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ก็คือ 833 เนาะ ครั้งที่ 2 ก็คือ 634 นะครับ ตัวแรกเนาะ คู่แรกนะครับ ตันก็จะใช้หลัก 10 เนาะ โอเค หลัก 10 ตัวนี้นะครับ กับหลักหน่วย หลักหน่วย 3 ตัวครั้ง 3 ตัวหน้า ครั้งที่ 2 เนาะ 3 ตัวหน้าหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้ 1 บวก 3 เนาะ 1 บวก 3 เนาะ ต่อมานะครับ ก็เป็นแถวที่หลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ ตัวนี้เนาะ กับหลักร้อย ท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ ก็คือ 6 กับ 6 เนาะ 6 บวก 6 เนาะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นหลักร้อยหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 กับหลัก 10 หน้าท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือ 1 กับ 3 เนาะ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น 3 เนาะ 3 4 5 เนาะ ตัวนี้ก็เป็น 1 2 3 แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น 3 4 5 เหมือนกันนะครับ ก็ได้ตัวเลข 2 กลุ่มเนาะ เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ ก็จะมีตัวที่เหมือนกันเนาะ มี 3 เนาะ มี 3 มี 2 มี 3 มี 2 มี 1 นะครับ มี 5 เนาะ ก็จะเอามาเป็นเลขเด่นนะครับ มาดูเลขเด่นกันนะครับ ก็คือเด่นเนาะ เด่นนะครับ งวดนี้นะครับ ลุงตั่นให้อยู่ที่ 1 เนาะ 1 3 7 แล้วก็ 9 เนาะ ทีนี้มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวก็จะมี 07 เนาะ 12 14 15 เนาะ 19 นะครับ 27 เนาะ 31 34 35 แล้วก็ 47 นะครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ 10 คู่นะครับ 10 ชุดนะครับ ทีนี้มาดู 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวเนาะ ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 914 เนาะ 315 334 731 แล้วก็ 807 นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับในรอบนี้นะครับ วิเคราะห์จากตัวเลข 2 กลุ่มนะครับ ซึ่งพี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ การเอาสูตรที่เคยวิเคราะห์มาเนาะ มาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเนาะหลักๆนะครับ หลักๆที่ใช้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็เป็นการวิเคราะห์เฉพาะ 3 ตัวเนาะ 3 ตัวรางวัลที่ 1 ก็คือหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยเนาะมาวิเคราะห์ในตารางนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับการหาสถิติเนาะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะใช้กลุ่มที่เคยวิเคราะห์มาตลอดเนาะก็คือกลุ่มจากรางวัลที่ 1เลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลังเนาะเอามาวิเคราะห์เพื่อหาผลลัพธ์แล้วค่อยเอา 2 กลุ่มนี้มาเทียบกันเนาะเพื่อหาความเหมือนความแตกต่าง แล้วค่อยดึงมาวางเป็นเลขเด่นแล้วก็ชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ